ครับพี่น้อง พี่น้องครับ เป็นหมอแคนแฟนหมอลำครับพี่น้อง นี่ เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ เอาพาขวัญพะนะ นี่ ป๊าด <laughs> นะครับพี่น้อง ทีมงานเพชร ทีมเพชรอีหลีครับ
กองเชียร์มาแล้วพี่น้อง
กองเชียร์
กองเชียร์กำลังมา
เฮ้ย มีบ่ มีบ่พ่อ เดี๋ยวมันสิแพง มันสิบ่ให้ติ <laughs> เฮ้ย กองเชียร์มาแล้วครับพี่น้องครับ กองเชียร์
เตรียมตะไคร้ไปรอแล้วครับ
โอ้ ข้าว ข้าว ข้าว
ผู้ส่งน้ำ
ผู้ส่งน้ำ
แบ่ง แบ่ง ถอดกางเกงขายาวออกแบ่ง มัน
มีกางเกงในแล้วเป็นบ่
กั้นดีแท้แม่นบ่
ช่วงนี้ช่วง
วางไว้ก่อนนะ แต่เราเจ้าไปหาเปียงน้ำเดี๋ยวไปจัดการเองดอก
เอาละครับพี่น้อง ถอดเสื้อแล้วครับ
เกียง 3,000 มาแล้ว
หาปลาขวัญ
ปลาค่อนี่เขาก็ต้มส้ม ตัวเขาก็ไม่ต้ม
เดี๋ยวทานกินกันนะ เออ ได้ปะเนาะ
ต้มแน่ย่างแน่ครับ
เออ ได้ย่างว่าบ่ดิ น้ำบ่ทันแห้งพี่น้องเอ้ย
โอ้ ขั่วแน่ย่างแน่
โอ้ หนูก็ขั่วแน่ย่างแน่ว่าซั่น
หนูก็
ต้มส้มบ่
ค่อนี่ต้มส้ม
กำลังสายอยู่
เดี๋ยวเบิ่งน้ำบ่ทันได้บกพอเคิ่งอยู่
เบิ่ง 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 ปลาไหลก็พอม่วนพอ
ไอ้เดี๋ยวนี้
เบิ่งจักเลี้ยวเลี้ยวเห็นตาดีจัก นะครับพี่น้อง
ฟ้าไปยับมันลงห้อย
ฟอดหัวหมู หัวหมูที่ต้มอ่ะ
มันจะลงรอยแล้ว
น้ำไม่แห้ง นั่นเนี่ยมาจับเพียผมน่ะ
นั่น เอามาเลยตัว
ยังเอาไม้ขึ้นมาเจ็บไหมนะ
เดี๋ยวไปรอแล้วนะ ดังไฟทาเลยทั้งหมด
<laughs> เดี๋ยวไปถ่ายกี้หอวะ
คนเอาผู้จี้ไปจี้ไปท่าน ผู้จี้ก็จี้ไปท่านมา ต้มแล้วท่าน
ข้างมองไม่ตามหรอ ข้างมองตามบ่ ว้ายมึงบ่ต้องห่วงกับกลุ่มเลย
เออล่ะ
เรียบร้อย
บักแบ่งหาปลาสนอบัดนี้
โอ้ยพักเถอะโอ้ยไม่ได้
เออไปไม่ขึ้น เอาขึ้นสูงเลยไปแม่ปานมนน่ะ
เอาขึ้นจากตรงเปียกนะแบงค์
ครับ
หาอยู่เลยไปไหน
ฮะ
โอ้
อ้าว
ตัวนี้โล
ได้แล้วหนึ่ง
โอ้
2 ขีด
โล2 ขีด เดือนละมาอีกแล้วตัวนึง
กว่าจะไม่ขึ้นหลายๆแม่ ถึงแล้วกันเรียบร้อยไหม
ไปที่บ้านไปแล้ว
คลิปนี้ที่มีความไม่ดีนะครับ
ปลาอะไรแบบ
ติดตาม EP ต่อไปครับพี่น้องครับ
นะครับ
ว่าจะเป็นจังได๋อยู่
จะพ่อไปย่ำปากเด้อ
นะครับ
มาสั่งมา
ไปนะครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปนู่นแล้วไปมุดนู่นแล้วแบงค์พี่เห็นหางมัน
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่ว่าตัว
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เดี๋ยว
ตัวใหญ่
อะไรอยู่
เด้เด้เด้
ปลาเข็งปลาเข็ง
เดินขึ้นมาเลยตัวใหญ่ พอได้อยู่ดิ ครับ
ถึงตัวนี้5 ขีด
<laughs> บ่ล่ะบ่ได้ใจกินเนี่ย ประมาณ6ขีดตรงกัน นะครับพี่น้อง ปาด
มันบ่กล้าล้นมันหรอก
ยังตายเลยยัง ไม่รอเลย
นี่เนาะ
เดี๋ยวค่อยไปเอาให้มันไปทอดนั่นแหละก่อนอ่ะ
นี่เลยบ่
ให้มันไปทอดก่อน เอาเข้าคอเลยมันก่อนนะ
โอเคครับ
เอาแบงไปอยู่
เอ้า
เอาแบงเอาแบงเอา แบงเอา เอา แบง เออสมัครต้องให้มันดูหน่อย
ไปแล้วครับพี่น้อง
ปลาไหลปลาไหลปลาไหลนะมักปลาไหลปลาไหล
ไม่หมดอ่ะ
เอออะไร เฮ้ย ปลาไหลวะนะ
ไปไหนไปไหน เฮ้ย
อย่าขามันได้
เอาป้านขึ้นไปป้านขึ้นไป
โอ้ โอ้ ข้างกกใหม่เลยวะ อะไรวะนะคุบป้าคุบประจัน
เจอของ เจอปลาไหล
นี่นะปลานะมัก
นี่ปลาไหลอ่ะเอา
เออนี่มันก็ไม่ปลาไหลเนี่ยนั่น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 
ปลาไหลปลาไหลเอาแม่จ้องขามา
ปลาไหลเพิ่นย่านมันเหมือน
ปลาไหลบ้า
ปลาไหล
ปลาสิ
จุ่มมันนี่แหละกินเบิดแล้วพ่อ
ป่าบ่นี่มัน
เอาเดือดใจ
หมูป่าด้วยนะ
นั่น
เอาไว้ปิ้งบ่
เอาเฮ็ดต้มปลานะ
เนี่ยน้ำมากมันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้น่ะ
บ่ไว้มกติ
นู่นนั่นน่ะในปลาคอ
สาวเสือเมื่อกี้มันปลาคอมันมันงูเลย
เศร้ารวยรวยอยู่ติ
แล้วมันไปน้ำน้ำปลา
คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สมีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปงมปลากันต่อไปครับ ปลาไหล
2 โล
แม่นเด้อ พอดีต้มแรงอยู่พี่น้องมีได้ตัวละ5 ขีดตัวละ2 โล
น้ำบกกันเนี่ย
ไป